นี่นะครับ วันนี้ก็จะพามาตัดใยนะครับ จัดใยเห็ดฟางนะครับ ตอนนี้ก็ครบสามวันแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตดูว่ามันเป็น เป็นใยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม นี่นะครับใยใยมันขึ้นนะครับนี่ ขาวๆนะครับใยเห็ดฟางนะครับเนี่ย ขึ้นเต็มเลย เยอะแยะเลย เราจะเปิดไว้ ประมาณนี้สักสิบนาทีก่อนนะครับ นี่ข้างล่างก็ขึ้นนะครับนี่นี่โอ้ แสดงว่ามันจะเกิดข้างล่างเลยนะเนี่ยนี่ครับ นี่ครับนี่โอ้ตรงนี้หนาเลยครับนี่ คล้ายๆใยแมงมุมนะครับนี่ขาวๆนู่นนู่นตัวนู้นขาวจั่วเลยนี่ข้างข้างบนนี่ ปกติจะไม่ให้โดนแสงแดดนะครับนี่เพราะว่า มันในนี้แล้วมันสายผมก็เลยมาเปิด เราจะให้อาหารจิ้งหรีดอยู่นะครับก็เลยสาย เอาขึ้นเยอะอยู่นะครับก็ถือว่า เยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ประมาณนี้สัก สิบนาทีนะครับ แล้วก็เราก็มารดน้ำรดน้ำทีนี้เราก็ปิด ปิดฝาเจาะรูข้างบน แจ๋วเลย นี่นะครับ โอ้ขึ้นนานๆผมว่ามันจะเกิดข้างล่างดินด้วยนะเนี่ยเนี่ยข้างข้างล่างแบบนี้นี่ มันขึ้นตามดินก็ขึ้นนะครับ นี่ใช่ทั้งหมดเลยใหญ่ ขาวๆนี่นี่นี่ ตรงนี้แหละที่มันจะเกิดเหตุ มันจะเกิดตามซอกตามที่ผมโรยเป็นชั้นนะเนี่ยชั้น หนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นนะห้าชั้น ผมโรยไปห้าชั้นแต่ละก้อน ได้ประมาณนี้ครับสามก้อน ก้อนนี้สูง ก้อนนี้สูงกว่าเขาก้อนนี้ก็อัดก้อนแรก ก้อนแรกก้อนที่สองก้อนที่สาม กะไม่ถูกนะครับว่าเพราะว่ากลัว ใบตองมันใบตองหมักใส่โอ่งนะฮะโอ่งหมักใส่สองโอ่ง ถ้าเก็บเอามาเดี๋ยว รอบนี้ถ้าเกิดมันออกดอกจริงๆก็จะ นู่นครับ เก็บมาตัดดีๆหน่อย อันนี้ไม่ได้ตัดเลยครับดึงดึงดึงมาแล้วก็ยัดยัดใส่โอ่งเลยหมักเลย ไม่ได้ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น ปกติเขาจะตัดเป็นเป็นท่อนคืบคืบหนึ่งครับ เราไม่มีเวลาตัดขนาดนั้น แล้วก็หมักทั้งทั้งยวงเลย <laughs> ยาวๆเลยนะครับ นี่ไม้นี่ผมก็เอาไม้เศษไม้เก่าๆนะครับ เศษไม้ตามป้ายโฆษณาเก่าๆเอามาตีทำข้างบนนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาไอ้นี่ เอาไม้โค้งๆมาทำครับ แต่มันปักนี่มันปักไม่ลงดิน เดี๋ยวว่าหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ดีครับ ถ้าทำไม้โค้งมันก็ต้องปัก มันปักไม่ลงอีกแหละ เห็ดเรื่องของเรื่องมันปักไม่ลง อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันแบบนี้ พอเปิดพอประมาณมันก็เราก็จะลดน้ำแล้วนะครับ น้ำที่ผมจะลดก็น้ำหมักนะครับ ผสมน้ำหมักลดเนี่ยต้นอะไรเกิดเนาะเนี่ยผมว่ามันจะเกิดในดินด้วยนะครับนี่ เพราะว่าเชื้อไอ้นี่มันลงดินด้วยเนี่ย นี่นี่ขาวๆนี่ เล็กๆครับ ไม่ได้ดูฝั่งนี้เลยมันเป็นยังไงบ้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นเหมือนกัน อันนี้ทั้งใบกล้วยไอ้ใบตองเป็นสดๆก็มาปนๆกันดูทดลองนะครับ ปลูกครั้งแรกกับใบตองแห้ง เห็ดฟาง ความชื้นก็ยังได้อยู่นะครับ ความชื้น เพราะว่าต้นกล้วยมันอมแช่น้ำหมักด้วย อมน้ำได้นาน กว่าฟาง คิดว่านะ เพราะว่ามันเนี่ย ยังอันนั้นอยู่เลย ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปกี่นาทีแล้ว สี่ห้านาทีแล้วครับ อีกแป๊บหนึ่ง โอ้แจ๋วเลย น่าจะเกิดนะครับ เพราะว่าใยขึ้นเยอะอยู่ เม็ดอะไรเกิดนี่ถ้าเอาฟางข้าวมาเนี่ยข้าวมันจะเกิดตามนี้แหละ นี่แหละผมก็เอาเอ่อนี่โรยไว้จากข้างบนนะ ไอเชื้อเห็ดที่ว่าตอนนั้นมันโรยนี่ เกิดในขี้ควายเนี่ยอะไรเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ให้ดูใกล้ๆนี่ฮะนี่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 มันจะคล้ายๆแบบใยแมงมุมนะใยเส้นเส้นใยเส้นก็จะหนาๆหน่อยนะ คล้ายๆนี่เนี่ยไอ้ใยแมงมุมช่วงเช้าอะที่ว่าตามทุ่งนา ตัวน้ำค้างอะแบบนั้นเลยนี่ลมก็ระบายความร้อนออก โอเค เดี๋ยวเราจะมาลดน้ำกันครับ นี่ครับบัว บัวประดิษฐ์นะครับ <laughs> กดโก โอเคทั่วแล้ว ต่อท่อสองฝั่งครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เห็ดฟางแบบง่าย แล้วตอนนี้เราก็จะเจาะรูตรงนี้ น่าจะรูเดียวพอนะ ประมาณนี้แหละ ลองเจาะรูเดียวดูก่อนเผื่อถ้าเกิดมันไม่พอค่อยมาเจาะอีกรู เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เจาะรูไว้ข้างบนรูหนึ่งแล้วก็ท่อ ฝั่งนี้ท่อ ก็ท่อฝั่งนู้นอีกท่อหนึ่งครับ นี่ครับ ท่อฝั่งนี้ท่อหนึ่ง แต่ไม่รู้ท่อนี้มันจะใหญ่หรือเปล่านะ เกิดมันใหญ่ เอามือล้วงเข้าไปข้างในแล้วความอบไม่ได้ก็ต้องปิดฝั่งนี้ ไว้ก็ฝั่งเดียวดูก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะมาล้วงมือดูอย่างนี้ว่าข้างในอุณหภูมิมันประมาณไหน แต่ตอนนี้มันก็อุ่นอยู่ มันอบอบอ้าว ตอนนี้ก็ได้แล้ว นี่ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อืม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ อันนี้ผักชีลาวที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่ เกิดแล้ว นี่นี่นี่ ผักชีลาวนะครับ เกิดแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่เกิด เกิดแล้ว เยอะแยะเลย โรยไปตรงนี้แหละ นี่ต้นหอม ต้นหอม อันนี้กระเทียม ปลูกใส่ด้วยกันเลย หอมกระเทียม แต่ฝั่งนี้ ผักชีใบเลื่อยไม่เกิดนะครับ ไม่เกิด โรยตรงนี้สองรอบแล้ว ไม่เกิด วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่าเห็ดฟางเราจะเกิดไหม โอเคครับ